ก็หลังจากที่เราปลดล็อกกฎหมายนี้นะฮะมันก็กลายเป็นแรงจูงใจให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศเนี่ยอยากจะปลูกต้นไม้โดยเฉพาะไม้มีค่า มันมีมูลค่าทางทรัพย์สิน สามารถเป็นหลักประกันทางธุรกิจได้ และเมื่อมันมีอายุมากๆมันก็มีมูลค่าที่สูงมาก ในช่วงต้นปีเนี่ยที่เรามีการเพาะกล้าไม้เนี่ยประชาชนมาขอกันล้นหลามมากแทบไม่พอแจกซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแผนงานในอนาคตที่เราจะพยายามจะเพาะกล้าไม้มีค่าให้มากๆขึ้นเพื่อที่จะรองรับความต้องการของพี่น้องประชาชน ก็มีคนที่ไม่ดีที่พยายามเอาเงื่อนไขของการปลดล็อกครั้งนี้เอาไม้ที่ไม่ถูกต้องมาสวมเป็นไม้ที่ถูกต้องก็เหมือนกับมีการไปตัดไม้ในป่าหรือในที่ดินที่ได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วก็เอามาสวมในพื้นที่ที่เป็นเอกสารสิทธิ์มาตรการในการควบคุมของเราเนี่ยค่อนข้างจะเข้มแข็งเรามีระบบการตรวจสอบย้อนกลับในระบบการขึ้นทะเบียนสวนป่าหรือการลงทะเบียนต้นไม้ในระบบแอปพลิเคชันของกรมป่าไม้เนี่ยเราจะมีการตรวจสอบย้อนกลับในเรื่องของแหล่งที่มาของเอกสารสิทธิ์ซึ่งในเอกสารสิทธิ์เนี่ยมันจะมีตำแหน่งแปลงที่ดินเราสามารถตรวจสอบได้ว่าตำแหน่งแปลงที่ดินตรงนี้อยู่ที่ไหนดูจากภาพถ่ายดาวเทียมภาพถ่ายทางอากาศได้ว่าพื้นที่ตรงนี้มันมีต้นไม้ต้นนั้นอยู่หรือเปล่าแล้วก็เอกสารหลักฐานเนี่ยถ้าไปเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ในการเข้าไปรับรองเราก็จะดำเนินการกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราตรวจพบว่ามีเจ้าหน้าที่บางส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องเราก็มีการตั้งการตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการทางวินัย
อันนี้คือคำตอบคือไม่มีเอกสารสิทธิ์ ไม่มีครับ
ผมอยากให้มองในแง่ของการอนุรักษ์ต้นไม้ไว้ก่อนเพราะว่าต้นไม้เนี่ยมีคุณค่ากับพวกเรา มีคุณค่าต่อยุวชนรุ่นหลังเพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปในพื้นที่วัดพื้นที่โรงเรียนที่เป็นพื้นที่สาธารณสถานอย่างนี้ ควรที่จะต้องได้รับประโยชน์จากต้นไม้ในเชิงสิ่งแวดล้อมซะมากกว่าไม่จำเป็นก็ไม่อยากให้ตัดแต่ถ้าจะตัดเพื่อการใช้สอยจำเป็นจริงๆก็ให้ดูตามความเหมาะสมแล้วก็ให้ประสานเจ้าหน้าที่ป่าไม้ว่าควรตัดหรือไม่อย่างไรถ้าจะตัดจะตัดอย่างไรครับล่าสุดผมก็ได้คุยกับ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติว่าเรื่องนี้ควรจะต้องดำเนินการอย่างไรท่านก็เลยแนะนำว่าให้กรมไม้เนี่ยเร่งทำหนังสือประสานไปที่ทาง สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติและเดี๋ยวสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยจะนำเข้ามหาเถรสมาคมแล้วก็กำหนดเป็นมาตรการเป็นแนวทางปฏิบัติว่าถ้าวัดจำเป็นจะต้องตัดไม้จะต้องตัดอย่างไรหรือจะต้องมีการประสานงานคือทำเป็นมาตรการที่ชัดเจนเพื่อควบคุมไม่ให้มีการตัดไม้โดยไม่ถูกต้อง ก็อยากจะประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมีประชาชนนะครับมาขอต้นไม้เรามากนะครับและตอนนี้กรมป่าไม้ก็จะพยายาม ผลิตให้ได้มากๆตอบสนองให้พี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นอย่าพลาดโอกาสนี้ถ้าท่านคิดช้าต้นไม้ท่านก็โตช้าเพราะฉะนั้นท่านต้องรีบมารับต้นไม้และรีบไปปลูกเร็วๆนะครับปลูกก่อนก็โตก่อนกฎหมายเปิดช่องแล้วเพราะฉะนั้นท่านปลูกได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นไม้พยุงไม้ชิงชันไม้ประดู่ไม้ยางนาหรือไม้สักไม้ที่เป็นไม้หวงห้ามตามกฎหมายป่าไม้ถ้าอยู่ในที่ดินที่เป็นที่กรรมสิทธิ์ของท่านท่านปลูกได้ครับ ปลูกได้ตัดได้ขายง่ายส่งออกได้